สวัสดีครับวิเคราะห์เด็ดฟุตบอลกับ soccer99 ครับไปดูตัวเต็งประจำวันอังคารที่ 31 ตุลาคมนะครับลุยกันในรายการ เดฟเวโพการนะครับผมจะยกคู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ทครับเปิดบ้านพบกับยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้จะลงฟาดแข่งกันเวลาเที่ยงคืนตรงนะฮะตามเวลาบ้านเราก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้กันครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันก่อนอื่นฮะเราไปดูสถิติ3นัดที่เคยเจอกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินครับที่ทำได้ดีกว่าเพราะว่าชนะไป2นัดและก็ Stuttgart ชนะไป1นัดนะครับในเกมล่าสุดนี้เลยนะครับ Stuttgart เนี่ยก็ไปฝั่งบุกไปชนะมา0-3ไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการณตอนนี้ครับชนะ4และก็แพ้1นัดนั่นเองครับก่อนล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับฮอฟเฟนไฮไป2-3สำหรับฝั่งเจ้าบ้านนะครับจากลีกสูงสุดภายใต้การนำทีมของเซบาสเตียนฮูเนสครับเกมลีกล่าสุดเป็นฝ่ายเสียท่าแพ้มาเป็นครั้งแรกครับในรอบ7นัดเลยทีเดียวไม่รวมกับเกมอุ่นเครื่องนะฮะวันนี้ครับความพร้อมนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเชรูชูราซี่นะครับดาวซัลโวของทีมครับที่เลี่ยงอยู่นะครับทำให้เดนิสอุนดาฟครับจะได้โอกาสลงสนามต่อเนื่องนะครับส่วนการจัดทัพวันนี้เนี่ยจะมีการใช้งานผู้เล่นสำรองนะครับตามสไตล์บอลถ้วยนะเด่นๆเลยก็คือนะครับฟาเบียนชอกแกผู้รักษาประตูและก็ปาร์กัสเจนเซนนะครับแบ็คขวาส่วนกองกลางนะครับจะเป็นเจมี่เวเลวิงนะครับและปิดท้ายที่2ปีอย่างลิเลียนเอกาฟนะครับแล้วก็โยวามิโลเซวิชนะครับพร้อมบอกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยครับเขาจะมาระบบ 4-2-3-1 นั่นเอง ไปชมฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับณตอนนี้เนี่ย5เกมหลังสุดรวมทุกรายการของเขานะครับผลงานถือว่าย่ำแย่มากๆนะครับแพ้ทั้ง5นัดเลยนะล่าสุดก็บุกไปแพ้กับเวเดอร์เบเมนมา2-0สำหรับทีมเยือนนะครับตัวแทนจากลีกสูงสุดเหมือนกันนะครับแต่ที่ต่างกันก็คือในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับเนื่องจากว่าแขกรับเชิญทีมนี้เนี่ยเป็นฝ่ายแพ้รวดมาให้กับคู่แข่ง10นัดซ้อนรวมทุกถ้วยเข้าไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับฮูฟิเซอร์นะครับกุนซือเนี่ยมีเรื่องให้ปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานรานี่เคดิรานะครับกองกลางตัวรับที่นัดล่าสุดเนี่ยโดนใบแดงโดยตรงนะครับไล่ออกจากสนามไปก็ชวดลงสนามที่แน่ๆเลยนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยทั้งเบนเดอร์อลอนสันนะครับอเล็กซ์คาร์ลจะได้ลงช่วยทีมนะครับเช่นเดียวกับแดนนานะครับจะลองใช้งานคู่หูดูโอหน้าใหม่อย่างมิเกลฮอฟมันนะครับและก็เบเนดิกฮอฟเลบรักนะครับควงแขนกันล่าตะข่ายเป็นครั้งแรกครับเขาจะมาระบบ 3-5-2 นั่นเองฮะ สำหรับตัวนี้นะครับล่าสุดเลยก็สตุ๊ตการ์ดนะครับเสียท่ามาแพ้นะครับในรอบ 7 นัดนะครับก็เสียแฟติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็จริงอยู่นะภาพรวมยังถือว่าดูดีนะยิ่งวันนี้ครับได้เล่นในบ้านต่อเนื่องอีกด้วยครับก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่าจะเป็นบอลถ้วยก็ตามนะครับแต่โอกาสเข้าวินก็ถือว่าสูงลิบลิ่วเหมือนกันนะครับที่มั่นใจแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผู้มาเยือนก็คือยูเนียนเบอร์ลินนะทีมสุดห่วยแบบห่วยโคตรๆครับหลังจากที่เล่นแบบไม่เอาอ่าวเลยนะโดยการแพ้รวดมา 10 นัดซ้อนรวมทุกถ้วยนะครับสำรายครับมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนให้กวนใจนะครับมองดูแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังคงไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับก็ขอฟันธงต่อสตุ๊ตการ์ดละกันการสกอร์ตัวนี้ครับจบที่สตุ๊ตการ์ดชนะไป2-1นะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอล soccer99 ในวันนี้ครับหากท่านไหนครับต้องการอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้ากลุ่มกับทางเรานะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับ @soccer1 นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือไม่ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ